โอ้ยเอ้ย ร้านหน้าหนึ่งอะ
โอ้ยเหี้ยทำไมแม่งพูดขึ้นมาอีกวะ น้องเจ้าของบ้านไปไหนอ่ะ
ไม่รู้หนีไปไหนไปไหนเลยไม่รู้
ไม่ได้มีคนอยู่เปล่า
บ้านของคนที่เก็บฝาดเก็บรถอยู่หน้าวัดปื้ม
อ๋อ
อันนี้ไม่มีใครอยู่อ่ะอยู่ดีไฟมันก็ลุกขึ้นมา
อ๋อตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะอ๋อแล้วไฟมันลุกได้ไงอ่ะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันติดยังไง
อ๋อตอนนั้นน้องมาเห็นยังไงอ่ะ
ก็เห็นไฟขึ้นมาลามมันสูงแล้ว
อ๋อพี่ก็เอาถังมาที่อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ เอาถังมาดับมาแล้วไฟมันก็
เจ้าของบ้านที่อะไรอ่ะ
ที่วัด
อ๋อที่เล่นที่วัด
อ่าที่วัด
อ๋อ
เนาะ
เขาทำงานอะไรครับ
ไอ้โบกรถอยู่ไอ้บ้านน่ะบ้าน
พ่อ
ถ่ายดีกุ้ง ถ่ายดีเลยถ่ายดีเลย เดี๋ยวจะไปบ้านผม มอง เดี๋ยวจะเข้าบ้านเลยโอ้โหตายเลย
แล้วมีใครอยู่วะมั่งอ่ะ
ไม่ตอนนี้ไม่มีตอนที่มันลุกก็ไม่มีใครอยู่เลย
อ๋อเขาไปไหนกันอ่ะ
มันอยู่หน้าวัดนู่นโบกรถอยู่
อ๋อ
โอ้ยช่วยน้ำไม่พอน้ำกี่บ้านมันไม่พอเลยอ่ะ
โหขยะเต็มเลยอ่ะ บ้านเก็บขยะ
ไม้อะยอดไม้เนี่ย
เก็บขยะขาย ไปโบกรถที่วัด โบกรถที่วัด
แล้วอะไรเสียหายบ้าง ฮะ ไม่มีอะไร
มันสียังไง สอ อ๋อสอรอย อายุประมาณเท่าไหร่ครับ อยู่บ้านคนเดียว
แล้วตอนนั้นลุงอยู่ไหนอ่ะ
หน้าโบสถ์
อ๋อโบกรถ ของบ้านเขาซุดเลย อ๋อก็เก็บขยะด้วยเหรอ
ใช่
แต่บ้านมันก็ปิดเงียบนะไม่มี
มันไม่มีคนอยู่ไง
มันมีคนอยู่ไม่อยู่หน้าบ้านมันยังไม่ได้เข้าบ้านมา
มันโบกรถอยู่ไง
พอ
พอแล้วพี่ลากก็ได้มั้งเพราะหลังเล็กหน่อยเดียว มีอย่างเงี้ยต้นไม้เนี่ย
ถ่ายดีกุ้งเร็วถ่ายดีเลยถ่ายดีเลย เดี๋ยวจะไปบ้านผม มอง เดี๋ยวจะเข้าบ้านเลยโอ้โหตายเลย
แล้วมีใครอยู่วะมั่งอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีตอนที่มันลุกก็ไม่มีใครอยู่เลย
อ๋อเขาไปไหนกันอ่ะ
มันอยู่หน้าวัด
มันอยู่หน้าวัดนู่นโบกรถอยู่ โอ้ยช่วยน้ำไม่พอน้ำกี่บ้านมันไม่พอเลยอ่ะ
อ๋อก็เก็บขยะด้วยเหรอ
ใช่
แต่บ้านมันก็ปิดเงียบนะไม่มี
มันไม่มีคนอยู่ไง
มันมีคนอยู่ไม่อยู่หน้าบ้านมันยังไม่ได้เข้าบ้านมา
มันโบกรถอยู่ไง
ลุงสียังไง สอ อ๋อสอรอ อายุประมาณเท่าไหร่ อยู่บ้านคนเดียว
แล้วตอนนั้นลุงอยู่ไหนอ่ะ
หน้าโบสถ์
อ๋อโบกรถ ของบ้านเขาซุดเลย
เรียบร้อย แต่เจ้าของร้านโดนด้วยเพราะว่าหนึ่งเขาไม่เอามาขาย พวกประทัดพวกพลุพวกของที่มันนะเนี่ยเขาไม่เอามาขายผิดกฎหมายตอนเนี้ย
ใครว่าสีเหลืองเนี่ย
ตอนนั้นน้าเอาน้ำใส่กระเป่งไปราดเหรอ
โอ้โหผมนั่งเป่งให้นี่เลยปืนล้างรถเลย
อ๋อ ครับ ประมาณกี่ถังอะใช้อะราดเยอะป่ะ
น้ำไม่พออ่ะแล้วก็บ้านนู้นไม่พออ่ะ
อ๋อหลายคนเลยเหรอ
หลายคนวิ่งฟ้าถังปุ๊บมา
ตกใจป่ะนะตกใจป่ะ
ก็ตกใจนะเพราะว่าไฟมันลุกเยอะนะทั่วมกวมโดน
อ๋อครับ
โดนบ้านข้างปุ๊บลามฝั่งนี้แล้วก็บ้านนู้นอีกเนี่ยไป ถ้าโดนเป็นน่ะสนุกเลยนะ
เขาอยู่คนเดียวเหรอนะ
อยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่มันอยู่มันคนเดียวเนี่ยพี่น้องตายหมดแล้ว
อ๋อ
ดีนะไม่ติดมันตะเล็กอ่ะ
เขาทำงานที่ไหนครับ
นี่หน้าวัดมันแม่ปื้มเนี่ยมันโบกไว้พระมันช่วยที่ลานวัดนั่นแหละ
ครับ
แล้วเนี่ยมันยังไม่เลิกงานยังไม่ได้เข้ามา เข้ามาอีกทีก็วิ่งมากระล้มเนี่ยผลักขาอ่อนไปแล้ว
อ๋อเป็นลมเลยเหรอ
ขาอ่อนเลยแหละเห็นบ้านเองไฟลุก
ครับ ย้ายเขาทะเบียนบ้านหรือยังหนูไม่เข้าใจไม่รู้
ทะเบียนบ้านอยู่ไหน
ของเก่ามันอยู่
อยู่กับน้องชายครับ
แล้วบ้านหลังนี้มีทะเบียนป่ะ
มีไหม
มี
มี
อ๋อ
จ้ะ
แต่ไม่มีคนเป็นเจ้าบ้านเหรอ
เจ้าบ้านตาย
พ่อแม่ตายหมดแล้ว
พ่อแม่ตายหมด
คือมีเสื้อผ้าใช่ไหมกี่ชุดเสื้อผ้า
เขามีเสื้อผ้าเยอะแยะ
เสื้อผ้า
เขาให้มงให้
เราถ่านหุงข้าวเนาะ
เขาไม่มีอะไรแล้วเขามีแต่เสื้อผ้า
แค่เนี้ย
แล้วก็ของเก่า
เขาไม่มีอะไรเขามีเสื้อผ้าของเก่าเก็บ
ขยะ
ประเมินมูลค่าเท่าไหร่
ขยะ
แล้วมีอะไรมุน
ประมาณ
แล้วก็มีโกดมีอะไรของในบ้านไม่
มูลค่าเท่าไหร่
ค่อยมีพัดลมก็ไม่มีเพราะไฟฟ้าไม่มี
มีรูปพ่อ
ไฟฟ้ามี
รูปปลายกับรูปแม่แล้วก็มีโกรธครับ โกรธพ่อคุณแม่อยู่
มันก็เสื้อผ้าที่นอนแค่
ส่วนพ่อ
แล้วก็ของมีค่าถาม
นั้นแหละครับ
เขามีค่า
ของมีค่า
มี
มันไม่มีครับ
ไม่มีแล้วความเสียหายบ้านหลังนี้มันประมาณเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่ลุง
ก็ บ้านมันก็แบบหลัง
บ้านไม้อะ
ไม่ใหญ่บ้านไม้พอประมาณนี้นะครับหลังเล็กประมาณนี้
ไม่กี่ตังค์แล้ว ตีให้มันไม่รู้
เกินไว้อ่ะประมาณ20,000 บาทเนาะ
ปึ้งไงหน้าโบสถ์
เขารู้ได้ไงอ่ะ
ว่าคนวิ่งไปบอกครับ
โอ้มีคนวิ่งไปตามวิ่งมาลงนี้ล้มขาสุดเลย
โอ้ทางหนูก็ช่วยกันดับไฟแหลกเลยหมดลูกตาม
ไป โบกรถเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ยไปทำไมต้องไปโบกให้ มันยังไงรถ
อ๋อไปช่วยครับช่วยหน้าวัดไงหลวงพ่อหน้าวัดไงเขา
ช่วยหลวงพ่อหน้าวัดไงเวลารถเยอะไง
เขามีงานเหรอ
ไม่ได้มีงานมันรถเขามาไหว้พงไหว้พระ
อ๋อ วันธรรมดาเสาร์
เราอะอยู่ไกลเขาหน่อยแต่ว่า พวกบ้านเพื่อนบ้านไงเข้าใจป่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันพอมันติดขึ้นต้นไม้ปุ๊บลูกไฟมันแตกอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ
เขาอยู่กี่คนนะ
คนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียวเขาทำงานที่ไหนครับ
ทำ อยู่
มันก็กวาดลานวัดนั่นแหละ
ช่วยหลวงพ่ออยู่ที่วัดน่ะกวาดลานวงลานวัดช่วยโบกรถอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ครับ อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาเก็บของเก่าไงมันก็เลยมีของเยอะ
ครับ อืม
พอกลางคืนแล้วก็ออกไปเก็บมัน
เขาก็อยู่คนเดียว
อ่า
อ๋อ
อย่างกลางคืนก็
อ๋อพี่อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อตอนนั้นตกใจป่ะ
ตกใจเดินออกมาไงมาเห็นไฟเข้าพุ่งแล้วก็ตกกระจายเปิดรั้วออกมา
อืม อ๋อ ครับ
ก็ตะโกนเรียกกันหมดอ่ะเนี่ย
อ๋อ
ให้ออกกันมา
ให้ไปช่วยกัน
ใช่ช่วยกันโทรก่อน
อ๋อ ครับ
นั่นแหละช่วยกันโทร
บ้านของคนที่เก็บฝาดเก็บรถอยู่หน้าวัดปื้ม
อ๋อ
แต่นี่ไม่มีใครอยู่อ่ะอยู่เดียวไฟมันก็ลุกขึ้นมา
อ๋อตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะอ๋อแล้วไฟมันลุกได้ไงอ่ะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันติดยังไง
อ๋อตอนนั้นน้องไม่เห็นยังไงอ่ะ
ก็เห็นไฟขึ้นมาลามมันสูงแล้ว
อ๋อพี่ก็เอาถังมาไม้ที่อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ เอาถังมาดับมาแล้วไฟมันก็
เจ้าของบ้านที่อะไรอ่ะ
ที่วัด
อ๋อที่เล่นที่วัด
ที่วัด
อ๋อ
เนาะ
เขาทำงานอะไรครับ
ไอ้โบกรถอยู่ไอ้บ้านน่ะบ้าน
ถึงไม่อ่ะ
ไม่รู้ครับผมก็โบกรถอยู่ข้างหน้าในหน้าโบสถ์เนี่ย
อ๋อโบก
โบกรถอยู่ครับ
ที่วัดอะไรอะ
ที่มันปื้นนะครับ
อ๋อแล้วรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่เข้ามาพอดีแล้วก็ผมก็บอกว่าไอ้บ้านมึงไอ้วัดผมก็รีบวิ่งเลยครับ
อ๋อครับ
ไฟบ้านผมไม่เท่าไหร่พ่อแม่เลยว่าว่าคนอื่นเขาเลย
อืมแล้วอยู่กี่คนอะนะ
ผมอยู่คนเดียวครับ
อ๋ออยู่คนเดียววะ
ครับผม
บ้านของคนที่เก็บฝาดเก็บรถอยู่หน้าวัดปื้ม
อ๋อ
แต่นี่ไม่มีใครอยู่อ่ะอยู่เดียวไฟมันก็ลุกขึ้นมา
อ๋อตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
ใช่
อ๋อแล้วไฟมันลุกได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันติด
อ๋อตอนนั้นน้องไม่เห็นยังไงอ่ะ
ก็เห็นไฟขึ้นมาลามมันสูงแล้ว
อ๋อพี่ก็เอาถังมาไม้ที่อ๋อ
ใช่ เอาถังมาดับมา
เจ้าของบ้านชื่ออะไรอ่ะ
ที่วัด
อ๋อที่เล่นที่วัด
ที่วัด
เขาทำงานอะไรครับ
ไอ้โบกรถอยู่ไอ้บ้านน่ะบ้าน
พี่ครับแล้วเจ้าของบ้านนี่ก็ทำงานอะไรครับ
โบกรถวัด
อ๋อที่วัดอะไรครับ
วัดเนี่ยวัดแม่งเปิ้ม
อ๋อแต่ตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่
ไม่อยู่อยู่ข้างนอก
อ๋อครับแล้วมันลุกได้ไงรู้ป่ะพี่
ไม่รู้เห็นมันมีควันขึ้นแต่มันไม่มีคนอ่ะทีแรกอ่ะ
อ๋อครับแล้วตอนนั้นพี่วิ่งมาช่วยเหรอ
ใช่ใช่
ใช้น้ำกี่ถังอ่ะ
โหหมดกี่บ้านไม่รู้เนี่ยหลายบ้านเลย
อ๋อช่วยกันดับเหรอ
ช่วยกันเลย
อ๋อครับตรงนี้ชุมชนอะไรฮะ
วัดแม่นางปื้ม
อ๋อครับแล้วเป็นพวกขยะหรืออะไรฮะ
ใช่พวกขยะพวกบ้านเขาเก็บขยะไงขยะเก่าขายอ่ะ
อ๋อเก็บของเก่าขาย
ใช่ใช่
อ๋อเขาอยู่กี่คนครับ
สองคนพี่น้อง
อ๋อ
เขาอยู่ข้างหน้าหมดไง
ครับ
เราอะอยู่ไกลเขาหน่อยแต่ว่าพวกบ้านเพื่อนบ้านไง
อ๋อครับ
เออเพราะว่ามันพอมันติดขึ้นต้นไม้ปุ๊บลูกไฟมันแตกอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ
เขาอยู่กี่คนนะ
คนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียวเขาทำงานที่ไหนครับ
ทำอยู่
มันก็กวาดลานวัด
ช่วยหลวงพ่ออยู่ที่วัดกวาดลานวงลานวัดช่วยโบกรถอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาเก็บของเก่าไงมันก็เลยมีของเยอะ
พอกลางคืนแล้วก็ออกไปเก็บ
เขาก็อยู่คนเดียว
อย่างกลางคืน
อ๋อพี่อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อตอนนั้นตกใจป่ะ
ตกใจเดินออกมาไงมาเห็นไฟเข้าพุ่งแล้วก็ตกกระจายเปิดรั้วออกมาก็ตะโกนเรียกกันหมดเลยเนี่ยให้ออกกันมา
ให้ไปช่วยกัน
ใช่ช่วยกันโทรก่อน
ครับ
นั่นแหละช่วยกันโทร
อ๋อรถนี่เข็นมาทำอะไรครับ
เข็นรถไฟครับ
อ๋อ
รถดับเพลิงเข้าไง
อ๋อครับ
งั้นรถดับเพลิงเข้าไม่ได้
อ๋อรถไม่